Yakyaika 90สวัสดีพี่เพื่อนนะคะ ตอนนี้เจ้าของเราก็ลงเจ็ดจานนะคะ เหลืออีกสองโซนนะคะสองอกยางก่อนรับชมคลิปฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะคะ ไม่สองสิ สองอันนี้สองหนึ่งแล้วก็สองแล้วก็อีกหน่อยหนึ่งตรงนู้นนะคะ ยังใกล้เสร็จแล้วค่ะ แป๊บเดียวจริงๆ แปลงนี้ คือถ้าลงอย่างเดียวโดยที่เราไม่ซอยนะ ไม่ถึงชั่วโมงก็เสร็จแล้วเพราะว่า ประมาณ3 ไร่ แต่ทีนี้ด้วยความที่เราซอยด้วยนะคะมันก็เลยจะช้านิดนึงชั่วโมงกว่าๆเพราะว่า ซอยระหว่างเนี่ยนะคะอันนี้ซอยละระหว่างอกยางนะคะเนี่ย ก็ใช้เจ็ดจานซอยไปเลย3 7นี่นะนี่ก็ลงไป เมื่อวานฝนตกนิดหน่อย ดินก็ยังชื้นนิดๆเหลือไม่เยอะค่ะ เก็บงานนี้เสร็จก็เดี๋ยว พรุ่งนี้เจ้ายักษ์ของเรามีงานลุนดิน สัก 5-6 รถ ดินเขาเอามาถมกอง วันนี้ก็เก็บงานเจ็ดจานให้เสร็จงานเดียวนะคะ ไม่ไปอื่นต่อละ เวลางาน คือถ้าไปอื่นต่อหมายถึงว่าก็ต้องเปลี่ยนเป็นเครื่องตัดหญ้าก็เสียเวลาก็ต้องไปอีกวันหนึ่ง เพราะว่าถ้าไปเปลี่ยนปุ๊บ มันก็ใช้เวลานะคะ อันนี้เก็บเจ็ดจานให้เสร็จ เหลือไม่เยอะแล้วค่ะ เรายืนผิดมุมไหม รากไม้อยู่แล้ว พอวิ่งเจ็ดจานแล้วก็วิ่ง4 เที่ยว ต่อโซนนะคะ ต่ออกยางอกหนึ่งวิ่ง4 เที่ยว วิ่งน้อยกว่าตัดหญ้าถ้าตัดหญ้าวิ่ง5 เที่ยวนะคะ ฝั่งนั้นเที่ยวที่4แล้วค่ะ ฝุ่น นั่นนะคะ ลงไม่ค่อยลึกนะคะ 7 จาน ก็เดี๋ยวพอเราลง7 จานทั่วหมดแล้วเดี๋ยวเราก็จะเก็บขอบให้หมดเลยวิ่งแล้วอ้อม แล้วก็จะเสร็จงานแล้วค่ะ นี่นะคะอันนี้ต้องวิ่งวิ่งวิ่งรอบๆเก็บเพราะเป็นรอยล้อจะยักษ์ลง ไม่เยอะค่ะแปลงนี้ นะคะนิดหน่อย แต่มีฝุ่น เนี่ยค่ะ อันนี้ก็ไปตีเที่ยวนั่นนะคะฝั่งนี้ นี่จะสดนี่ก็เดี๋ยวค่อยเสีย ฝุ่นฟุ้งเลยนะคะวันนี้ ที่ทำมีลม ถ้าไม่มีลมร้อนอบอ้าวมาก ท้องฟ้าสดใสนะคะวันนี้ดู สดใสมากเลยค่ะ นี่ค่ะอันนี้ก็เสร็จละ อกหนึ่ง โอเคแล้วเจ้ายักษ์เราก็เริ่มใหม่ เลย เสร็จแล้วนะคะองค์นี้ อ๋อพี่ขับไปถอยเก็บมานู่นเลยนะคะ จากหัวโซนเลยเก็บขอบมาเลยนะคะโอเคค่ะตอนนี้ เดี๋ยวเรา ขยับรถหนีนิดนึงโอเคค่ะงั้นฝากกดติดตามกดกระดิ่งด้วยนะคะยักษ์ใหญ่790ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะถ้าชอบคลิปขอบคุณพี่ๆเพื่อนๆที่กดติดตามแล้วนะคะเดี๋ยวเราพบกันคลิปหน้านะคะตอนนี้ปล่อยเจ้ายักษ์เขาไปนู่นก่อนเดี๋ยวเราต้อง ไป <laughs> เลื่อนรถนิดนึงเดี๋ยวเกะกะพี่ครับ แล้วพบกันคลิปหน้าค่ะยักษ์790สวัสดีค่ะ